TalkBack 15.1 มาแล้วสำหรับคนที่ใช้ Samsung รุ่นเก่าหรือยังไม่เป็น Android 15 ก็สามารถอัปเดตได้ แต่มีเงื่อนไข
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
สวัสดี
พบกับพวกเราสองคนนะฮะ
ครับสวัสดีครับเด็กครับผม
ครับสวัสดีครับเด็กฮะ
ฮะพอดีเพิ่งกลับมานะคะจากต่างจังหวัดเนาะใน CK Family and IT Practice นะคะ
ใน ใช่ ใช่ครับ ถูกต้องฮะ CK Review นะ
ใช่ใน CK
CK Review and IT Practice นะฮะ
and IT Practice
พูดช่องตัวเองยังผิดเลยนะ
โอ้ยขอโทษขอโทษ
<laughs> ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะ
พอดีวันนี้มีความตื่นเต้นและดีใจเล็กน้อยอ่ะ
ใช่
หลังจากที่2 วันหายไปเลย เพราะว่าโทรศัพท์พัง
ใช่ ครับก็ตอนนี้ Talkback 15 ใน
จุดหนึ่ง
15.1 ใน Samsung มาแล้วนะฮะ
ในซัมซุงมาแล้ว แต่ว่าวงเล็บเดี๋ยว
รุ่นเก่านะ
วงเล็บเป็น beta นะ
ใช่ beta ครับ beta
beta แล้วก็เป็น APK ด้วย
แต่ถ้าอัปเดตมาแล้ว
คือ
มันจะมีอาการนะฮะ
ต้องใช้ตัวช่วยต้องใช้ตัวช่วย
อาการของมันคือ เครื่องดับนะฮะ
ใช่ เครื่องดับคือไม่มีเสียงเลย ต้องใช้
วิธีการคือ
ตัวช่วยนะคะ ต้องมีโปรแกรมอ่านหน้าจอรอบคอบอยู่ในเครื่อง
ใช่จะบอกอย่างนี้ว่าก่อนอัปเดตเนี่ย ควรติดตั้ง
โปรแกรมอ่านหน้าจอรอบคอบไว้
Screen Reader ตัวอื่นนะฮะ
ใช่ เพื่อที่จะเอาไว้แบบว่า ทำการแก้ไขเขา
ใช่
หรือว่าอนุญาตเขาอะไรเงี้ย
ใช่
แต่ถ้าในทางนั้นก่อนที่จะอนุญาตเขาได้อะต้องไปที่การเข้าถึงแล้วให้มันมีการแจ้งเตือนนี้ขึ้นมาก่อนว่า อ่ะอะไรไปฟังกัน
เดี๋ยวฟังกันฮะ
ป่ะ
ผมจะพาไปอัปเดตเป็น Talkback 15.1
แต่ว่า Android อ่ะยังเป็น
กันนะฮะ
Android 14 อยู่ยังไม่ 15 ซึ่งด้วยความที่ไม่มั่นใจ
ใช่
Tab,
ว่า
tab, tab meeting, Telegram,
ถ้า ใช้คำว่าถ้าอัปเดตเป็น
Telegram, 201.
Android 15 เนี่ยมันจะติดตั้งทับลงไปเลยป่ะ
การแจ้งเตือน
ไม่รู้นะฮะ
ไม่รู้ถ้าเข้าไปดู
ผมจะพาไปอัปเดตนะฮะ
ไอคอนแอปพลิ
รอเลย
Open navigate, Telegram, open navigate.
ไป ที่กลุ่ม
ค้นหาปุ่ม
ของเราค่ะ
ปุ่ม
Group, blinded third.
ปุ่ม
ไม่ใช่ไม่ใช่
Group.
สบายดี
ไม่ใช่
Group.
พูดคุยเรื่อง
เข้าไปค่ะ แล้วก็ไปที่ลิงก์อ่ะไปที่ไป APK นั้น
พี่เต๋าตอบกลับ พี่เต๋า พี่อ้อม ดูก่อน นูทราย กนกวัดข้อความสิ นูทราย พี่เต๋า พี่เต๋า
APK file, talkback
นี่นะฮะ
เป็น APK
ผมจะลองอัปเดตดู
1510100000
ตัวนี้นะ
นะฮะ
APK.
คะ ลองแตะสองครั้ง
ไม่ทราบ
Talk.
โปรแกรมติดตั้งแพ็กเกจ
มันถามแบบนี้มาให้ต่อติด ตั้ง
Talk back.
คุณต้องยกเลิก
ให้ต่ออัปเดต
อัปเดตปุ่ม
ไป
Talk back.
นี่นะฮะ
แป๊บนึงนะคะ มันกำลังหมุน
Talk back.
มา
Talk back.
ติดตั้งแอปแล้ว
เสร็จค่ะก็เสร็จ
เสร็จปุ่ม พูดโปร
ไปที่การตั้งค่า
ทีนี้
หน้าหลักปุ่ม
นะคะ
พอไปที่การตั้งค่านะครับ
ค่ะ
มัน
หน้า
จะบอกว่าอย่างนี้นะฮะ
ที่หนึ่งหน้าที่หนึ่งจากสี่
ตอนนี้ผมเปิดโปรแกรมอ่านหน้าจอรอบคอบอยู่นะฮะ
ใช่ เพื่อเป็นการทำจัดการเขาเนาะ
การตั้งค่า
ใช่
ไอคอนแอปพลิการ
ไปที่การเข้าถึงค่ะ
อุป การช่วยเหลือการเข้า
ไป
การช่วยหาการค้นหาการตั้งค่าปุ่ม
แล้วก็ไปที่ Talkback
อาจจะเท่อย่างนะฮะ
ตัวเลือกเพิ่มแนะนำสำหรับการเสริมการ
Talk back.
เมื่อกดเข้าไปใน Talkback นะฮะมันจะขึ้นอย่างนี้
การตั้งค่าที่จำกัด
เห็นไหมฮะ
ปัดขวา ปัดขวาค่ะ ปัดขวา
ปัดขวาไปอ่านรายละเอียดหน่อย
การตั้งค่าที่จำกัด ขณะนี้การตั้งค่านี้ใช้งานไม่ได้เพื่อความปลอดภัยของคุณ แอปที่เป็นอันตรายอาจขอให้คุณเปลี่ยนการตั้งค่านี้เพื่อรับข้อมูลส่วนบุคคลของคุณ ไม่สามารถเปลี่ยนการตั้งค่านี้ได้ยกเว้นว่าคุณจะอนุญาตการตั้งค่าที่จำกัดใน ตัวเลือกเพิ่มเติมสำหรับแอปที่ระบุในการตั้งค่า
Greater than sign.
แอบ ตกลงปุ่ม
นี่คือเขาบอกวิธีแล้วเราให้กดตกลงนะคะ
การช่วยเหลือ
ใช่
แล้วไปที่
กลับปุ่ม
แล้ววิธีการแก้ไขคือไปที่การ
ย้อนกลับออกมา ไปที่แอปค่ะไปที่แอปพื้นฐาน
ไปที่แอปนะฮะ
การตั้ง การจัดการแอป
เลยค่ะเลย
Digital.
การดูแลแอบ แอป
เข้าไปนะคะ
แอบ
รอแป๊บนึง
แล้วก็สองถูขึ้นไปหา Talkback นะฮะ
ไป
เปิดโฟลเดอร์ที่ปลอด
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
Earthquake TN. Pen Earthquake RAR 9.1 Earthquake RAR.
ยังไม่ถึง
โปรแกรมอ่านหน้าจอ
RAR 9. Banana Hoscall Pixie Bot.
โฟลเดอร์
Zoom Zoom S- YouTube Music YouTube YouTube Y Hot Voice Access Vibus TTS True Money
เดี๋ยว voice access
Traveloka TikTok What Traveloka TikTok The Concert Telegram Talk Back
เดี๋ยวไปถอนเอา นะ แต่สองครั้ง
นี่นะฮะ
113.
แต่สองครั้งเข้าไปนะฮะ
ข้อมูลแอบ
แล้วก็แตะตรงตัวเลือกเพิ่มเติมค่ะ
จากนั้นไปที่
ข้างบนขวา
ใช่ไปที่ตัวเพิ่มเติมนะฮะ
หาตำแหน่ง ข้อมูลแอบ ตัวเลือกเพิ่มเติม
แตะสองครั้ง มันจะมีนี่ขึ้นมา
ลบการติดตั้ง อนุญาตการตั้งค่าที่จำกัด
หยุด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 ลบการติดตั้งการอัปเดต
นี่
คือกรณีที่เราอยากจะใช้เวอร์ชันเก่าเขาเนาะแต่จริงๆ
ใช่
ถ้าอยากจะมาใช้เขาเนี่ย ก็ให้กดคำว่าอนุญาต การตั้งค่าที่จำกัด
ผมจะลองกดนะฮะ
ไป
ยืนยันตัวตนของคุณ
สแกนลายนิ้วมือค่ะ
ข้อมูลแอบ
มาแล้ว
มาแล้วนะฮะ
เขาขึ้นว่า ถ้าเราไม่ได้บันทึกเสียงเนาะ เขาจะขึ้นว่าอนุญาตการตั้งค่าที่จำกัดแล้ว
อ่า อ่า
แล้วลองปิดเจ้าโปรแกรมอ่านจอคอมเขาทิ้งไป
การช่วยเหลือพิเศษ
ปิดละ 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 ปิดละ
ไปแล้วนะฮะ
ลองเปิดเขาขึ้นมา
เราเปิดเข้าดูนะฮะ
ไป
เปิด
Talk back.
ยินดี
มาแล้ว
มา
ต้อนรับสู่
ค่ะ
Talk back.
แล้ว
ที่อัปเดตแล้ว
มาใหม่เลย
นี่นะฮะ
มันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TalkBack ที่อัปเดตแล้วนะฮะมันจะเป็นหน้าแบบนี้นะ ไปดูก็มีอะไรใหม่บ้างนะฮะ
หน้า1จาก5ตอนนี้
Talk back.
มีการควบคุมการอ่านใหม่เพื่อช่วยให้คุณไปยังส่วนต่างๆได้รวดเร็วยิ่งขึ้น คุณจะดูข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ได้ในอีกไม่กี่หน้าจอถัดไป คุณดูข้อมูลนี้ในภายหลังได้ในการตั้งค่า
Talk back.
ฟีเจอร์ใหม่ใน
Talk back.
คุ้นๆไหมคะ คุ้นๆไหมคะ เหมือน Google เลย
คุ้นไหมฮะมันก็เลย
ถัดไปปุ่ม
ถัดไปมาดูกัน
ลองฟังคำอธิบายรูปภาพ เมื่อคุณโฟกัสที่รูปภาพให้เปิดเมนู
Talkback.
แล้วเลือกอธิบายรูปภาพ มีรูปภาพด้านล่างนี้หนึ่งรูป ลองฟังคำอธิบายรูปภาพดูสิ
อ่
สุ่มตัวอย่างรูปภาพโดยใช้3นิ้วแตะเพื่อเปิดเมนู
คุ้นๆไหมคุ้นๆ
Talkback.
และเมื่อคุณโฟสุ่มตัวอย่างรูปภาพโดยใช้3นิ้วแตะเพื่อเปิดเมนู
ไหม
Talkback.
แล้วเลือกอธิบายรูปภาพเพื่อฟังคำอธิบายรูปภาพ เมื่อคุณโฟกัสสุ่มตัวอย่างรูปภาพโดยใช้3นิ้วแตะเพื่อเปิดเมนู
Talkback.
แล้วเลือกอธิบายรูปภาพเพื่อฟังคำเมนู
Talkback.
อ่านจากพัสการซ่อนนัดคำสั่งการตั้งค่า จากตัวอักษรการตั้งค่าจอยกเลิกปุ่ม การตั้งจากตัวการตั้งคำสั่งเสียง
เรายังไม่ได้ดึงเข้ามา
ซ่อนหน้าจอ การค้นหาในหน้า
มันต้องไปตั้งค่าใน TalkBack อีกทีค่ะ
ยกเลิกการตั้งค่าจอยกเลิกปุ่ม
มันต้องไปเอาเข้ามาอีกที
อ๋อ
ลองฟังคำอธิบายรูปภาพ คุณเปลี่ยนการตั้งค่าคำอธิบายรูปภาพที่ทุกเมื่อในการตั้งค่า
Talkback.
คำอธิบายรูปภาพและไอคอน ถัดไปปุ่ม
มาดูกัน
การปรับปรุงลิงก์
การปรับปรุงลิงก์
ตอนนี้การเปิดลิงก์นั้นทำได้ง่ายกว่าที่เคย เมื่อพบลิงก์ให้แตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน หากมีลิงก์หลายรายการ การแตะสองครั้งจะเปิดเมนูการทำงานเพื่อให้คุณเลือกลิงก์ที่ต้องการเปิด ตอนนี้เมนูลิงก์เป็นส่วนหนึ่งของเมนูการทำงานแล้ว ซึ่งหมายความว่าคุณจะใช้หนึ่งนิ้วลงเพื่อเลือกลิงก์ได้ หากต้องการค้นหาลิงก์ที่เคยใช้ ก็สามารถใช้การควบคุมการอ่านใหม่สำหรับลิงก์ที่เคยเข้าชั่วโมงได้ โดยไปที่การตั้งค่า
Talkback.
ปรับแต่งเมนู
Greater than sign.
อื
ปรับแต่งการควบคุมการอ่าน
ม
โอ้ดีเนาะอ่ะ
ถัดไปปุ่ม ตัวเลือกการไปยังส่วนต่างๆของเว็บเพิ่มเติม คุณสามารถเพิ่มการไปยังส่วนต่างๆของเว็บลงในการควบคุมการอ่านเพื่อค้นหากราฟิก ตาราง ส่วนหัว และอื่นๆบนหน้าเว็บได้ หากต้องการดูตัวเลือกทั้งหมดสำหรับการไปยังส่วนต่างๆของเว็บให้ไปที่การตั้งค่า
Talkback.
ปรับแต่งเมนู
Greater than sign.
ปรับแต่งการควบคุมการอ่าน
เดี๋ยวค่อยลองเนาะว่าทำได้ไหม
ถัดไปปุ่ม
อ่า
ผลการค้นหาในหน้าจอ เมื่อใช้การค้นหาในหน้าจอเพื่อค้นหาคำที่เฉพาะเจาะจงบนหน้าจอ คุณจะข้ามไปยังผลการค้นหาถัดไป หรือก่อนหน้าได้ง่ายกว่าที่เคย วิธีเริ่มต้นใช้งาน 1. เปิดการค้นหาในหน้าจอ โดยกด3นิ้วค้างไว้บนหน้าจอ ใช้เมนู
Talkback.
หรือใช้คำสั่งเสียง
อ่ะ
2. เพิ่มคีย์เวิร์ดในการค้นหา 3. ใช้3นิ้วไปทางซ้าย หรือขวาเพื่อเปิดการควบคุมการอ่าน
อืม
4. เมื่อได้ยินเสียงการค้นหาในหน้าจอให้ปัดลงเพื่อดูผลการค้นหาถัดไป หรือขึ้นเพื่อดูผลการค้นหาก่อนหน้า เสร็จสิ้นปุ่ม
เดี๋ยวค่อยลองดูเนาะเดี๋ยวค่อยลองดูกันเนาะ
ข้อมูลแอบ
ทำได้ไหม
อ่าฮะ
อ่ะทีนี้
ข้อมูลแอบ
เสร็จแล้วล่ะ
ตัวเลือกเพิ่มเติม ปุ่ม
อ่า
สิ่งที่ให้ test ย้ำว่าสิ่งที่ให้ test นะคะ
อ่า
ไป test แอปธนาคารได้เลย
หน้าหลัก ปุ่ม หน้าจอหลักหน้าที่1จาก
อ่าใช่
หนูลองมาละ
1
ถ้าอยากรู้ว่าเข้าได้หรือเข้าไม่ได้ไปเช็คแอป
One UI home.
หน้าจอแอบ
ธนาคารได้เลยนะ
test เลยค่ะตัวไหนก็ได้
หน้าที่ 1จาก 4
Google.
เอาตัวหลักๆ
หน้าที่เอกสาร
ผมจะลองเช็คที่ทั้งสองตัวเลยนะฮะ
หน้าที่3จาก 4
Last lookout.
แต่หนูใช้ที่กรุงไทยเน็กแล้วนะคะเข้าได้ปกติแต่ SCB ตอนนี้หนูเข้าไม่ได้เพราะว่าหนูต้องไป
Messages. Messenger. Messenger. Next.
ธุระพรุ่งนี้ค่ะ
Next.
อ่าอ่าอ่า
ต้องไปธุระพรุ่งนี้ไปจัดการกับ
Next.
สาขานะ
การเปลี่ยนรูปโปรไฟล์
เฮ้ย
นี่มาแล้ว
การแจ้งเตือน ออกจากระบบ
เน็กเข้าได้ค่ะ
โอนเงิน
เน็กผ่าน
ปุ่ม
เฮ้ยเข้าได้เฉย
เน็กผ่านเน็กผ่าน
กลับ
อะ
เน็กผ่านเน็กผ่านเน็กผ่าน
One UI home.
มาดู F
Samsung Finance Plus.
ฟ้าสิ
R.
แอปฟ้าแอปฟ้าแอปฟ้าใช่ใช่ใช่
Samsung Pass. SCB Easy.
อ่ะเข้าไป
SCBC นะฮะมาดูกัน
เข้าไป
SCB Easy.
SCB Easy.
เฮ้ย
เฮ้ย
เข้าได้
สวัสดี
มาแล้ว
เจ็ดนิพัฒน์
นั่นไง
บางกระสอ
เข้าได้ด้วยนะฮะ
มาแล้วค่ะมาแล้ว
นี่นะฮะ นี่คือวิธีการแก้ไขนะฮะนี่คือเงื่อนไขถ้าเราจะอัปเดต Talkback 15.1ตัวเบต้า
ต้องมีโปรแกรมตัวอื่นอะมาด้วยนะคะเพราะถ้าเราไม่มี่คือจะเป็นเหมือนอย่างหนูเมื่อวานนี้
ใช อ่ะโอ้โห
เพิ่งแก้ไขเมื่อกี้
ฉันก็
เพิ่งแก้ไขได้เมื่อกี้ค่ะ
ใช่ครับ
คือเป็นเมื่อวันอาทิตย์ไงเป็นเมื่อเย็นวันอาทิตย์แล้วมาแก้ไขเอาคืนนี้
ของพ่อตั้งแต่เมื่อวานละ
เมื่อหนูแก้ไขให้ไง
นะ ของพี่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ
ใช่เพราะหนูแก้ไขให้ไงแต่พอดีวันนี้เพิ่งจะมาลองว่าเอ้ยมัน
กลับ
มารอกับของตัวเองนะฮะ
ทำได้จริงป่ะ เออมัน ทำได้จริงเนาะ
One UI Home.
กลับ
แต่ใช้คำว่าอย่างที่บอกไม่แน่ใจ
ปุ่ม กลับ ปุ่มหน้าจอหลักหน้าที่ 1จาก1
ว่า ถ้าเราอัปเดต Android 15 แล้วเนี่ย มันจะติดตั้งทับลงไปเลยไหมหรือว่ายังไงกันแน่ใช้คำว่าไม่แน่ใจเอาเป็นว่า
ไม่แน่ใจนะครับ
เราลองรอ Android 15 มาจริงๆแล้วมารู้แล้วมารู้กันว่าเฮ้ย มันจะติดตั้งทับปะ
หยุด ปุ่ม
ใช่ครับก็สำหรับสื่อนี้ก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวจะรีบลงให้เลยทีเดียว
ถ้าผิดพลาดประการใดขอ
เผื่อใครไปเอา
ไปเอามาแล้วไม่มีปัญหา
Talkback ATK จากกลุ่มพูดคุยเรื่อง IT ใน Telegram นะฮะ
จากพี่ชายคนนึงอะแหละจากพี่ชายคนนึงอะแหละพี่ชายเราเองนะคะ
จาก ฮะ
อ่ะ พี่สรพนะคะ
นะฮะ ใช่ เผื่อมีใครไปเอากลุ่มเผื่อใครไปเอา Talkback ATK จาก
ในกลุ่มของผู้คุยเรื่องไอทีของพวกเราเนาะ ก็ไปถาม
แล้วก็กำลังจะอัปเดตนะฮะ
พี่สร
วิธีการแก้ปัญหาทำแบบนี้นะครับ
มีประมาณนี้ไปถามพี่สรพได้นะคะว่า
ให้เครดิตคนเอาโปรแกรมมาแจกด้วยกันก็คือพี่สุรพงษ์แซ่ตั้งนั่นเอง
นั่นแหละ
นะฮะ
คือเมื่อกี้ที่เราเล่นชื่อเขาเป็นตัวย่อเพราะว่า
หยุด ปุ่ม
บางทีความเป็นส่วนตัวเขา PDPA ด้วยอะไรเงี้ยเราก็เรียกเขาว่า
ใช่
พี่สรพเนาะ
ใช่ก็ให้เครดิตเขาก็แล้วกัน
ใช่
นะฮะก็ประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
หากชอบกันไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
ผิดพลาดกันขออภัยด้วยกันแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ